สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ หรือว่าเพิ่งเข้ามานะคะ โอ้มาดูนะคะนี่ต้นสับปะรด โอ้มีแต่ต้นใหญ่ๆเลย สามต้นเต็มรถเลยค่ะนี่ สุดยอด ทำไงคะ เอ๊ะเสียงหวานเสียงนิ่มมาเลย หิวแห้ง สับปะรดนะคะ กอใหญ่ๆนะคะ เออแซ่บบอ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับสับปะรด เอ่อมาจาก บ้านเสี่ยมิ่งนะคะ แม่สมเพิ่งไปขนมานะคะ แม่สมกลับมาจากไปเอาหญ้านะคะ แต่ขนมายังไม่หมดนะคะ ขนมาให้เฉพาะพี่ปีกับแม่ต่ายกินก่อน ไปไปหมายกองไว้แล้วล่ะค่ะ ไว้ล่อให้พอสีมาขนค่ะ ไปขนมาเองเลยล่ะ <laughs> จ้าป้าประภัย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่รุ่งอรุณ เข็นมายังไม่หมดหรอกค่ะนี่ นี่แต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดูต้นสับปะรดนะคะ โอ้โห ต้นต้นเท่าโอ้โหดู ต้นเท่าต้นวาสนาเลยค่ะ ต้นสับปะรดนี่ ใหญ่มาก อ๋อค่ะ น้องเซล สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาต้นนี้ไปให้ แม่ต่ายนะคะ แบกไปโหลด โอ้โห โอ้โห อู้หนักมาก ป๊าด ต้นเดียวนี่ สุดยอดเลย ต้นสวยขนาดนี้ลูกคงจะสวยมากดูเลยนะคะนี่สับปะรดนี่ คงจะหวานน่าดูเลย ต้นใหญ่มาก จ้าก่อน จ้าสวยๆ สองเสียง สองเสียง แอ๊กแอ๊ก อ่า ฮึบ อื้อหือ อื้อ โอ้ ถูกใจแม่ตายเลย พูดอะ กอเบลเลอร์เลย เพิ่งไปขนมาได้ซาเล้งเดียวนะคะ ขนมาไว้ให้พี่ปีของเรา พูดอะถ้ายืนกินสับปะรดไหม สุดยอด สุดยอด กินอย่างฟินเลย เพิ่งจะอาบน้ำให้เสร็จนะคะ เอากินน้ำเสร็จแล้วอาบน้ำแล้ว บรรยากาศก็เริ่มมืดมาอีกแล้ว ได้เวลาฝนก็จะมาอีกแล้ว เมื่อคืนก็ตกนะคะ โอ้แต่ลมลมแต่ว่าก็ตกไม่นานนะคะ ตกแป๊บเดียว ลมแรงอยู่นะคะ ลมแรงมากเมื่อคืน ถ้าไม่มีฝนนี่โอ้ลมสุดยอดเลย ไม่รู้ว่าวันนี้จะมาตอนไหนนะคะ ตอนบ่ายหรือว่าตอนค่ำนะคะนี่ บรรยากาศแบบนี้ พอเสียมกลับมาจากตัดหญ้าหวานพุนราคาจังสิได้ไปขนสับปะรดมาไว้อีก อันนี้ก็ขนมาเฉพาะให้พี่ปีกับแม่ตายได้กินก่อนค่ะ อร่อยไหมคะ แซ่บบอปี ปีจ๋า ปีจ๋า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นอีหยังล่ะ ฮะ มองเห็นอะไรแซ่บบ่จ้า โอ้โห ไปกินงานวันเกิดพี่เดือนมาเมื่อเช้านะคะ แล้วก็ไปกินอยู่ที่วัดอีกนะคะ พุงกลางเลย แม่แม่ เอฟ ซี ทานข้าวกันหรือยังเนาะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ เที่ยงเกือบจะบ่ายแล้วป่ะ ไม่ใช่บ่ายแล้วหรอ เพราะว่าช่วงบ่ายๆแบบนี้แหละ ฝนจะมา โอ้ มีอีกกอด้วยค่ะนี่ กอบักใหญ่เลย แต่ว่าดีนะคะ นี่สับปะรดไม่มีหนามนะคะ เวลาน้องช้างกินก็จะได้ไม่ต้องบาดลิ้นนะคะนี่ สับปะรด โอ้ใบบ่มีหนาม โอ้พี่ปีได้ต้นนี้ อิ่มเลยเด้นี่ เฮ้ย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  เสียงอยู่ไสเสียง อย่า ฮึบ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 เอาดึงเอาอ่ะเอาเยอะเยอะเยอะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเวลากินน่ะเคี่ยวแน่เด้ออย่ากลืนหลุดกลืนหลุดไหลายฮึบฮึบ นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มายืนกินสับปะรดโชว์แม่ๆนะคะ นี่นะคะ เมื่อเช้าก็ได้ไปทั้งกินงานวันเกิดพี่เดือน ได้ไปทั้งทำบุญนะคะ ที่วัดนะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เมื่อเช้า วันนี้ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้วันดี บ่ายสามก็รอลุ้น เตรียมเฮ เตรียมเฮ บ่ายสาม บ่ายสี่โมงแซ่บบ่ อะไรบ่ อ่ะเดี๋ยวแม่สมขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ จะขับรถสับปะรดเข้าร่มก่อน สวัสดีค่ะ พี่โม พ่อเสียไปเอาหญ้าหวานติแม่สมจ้า ใช่ค่ะ พี่ปีจะเดินไปไหนคะ อะไรนะ พวกชาวจะหน้าเดี๋ยวแม่สมขออนุญาตวางกล่องแป๊บหนึ่งด้วยค่ะ มองเห็นบ่ค่ะ มองเห็นบ่ เห็นผู้สาวปีบ่ มืดบ่ค่ะ ก็อาจจะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีแสงเลย ขับรถขอลมก่อนค่ะ โอ้ยบ่แม่นแม่ เอฟ ซี หนีสิจากหมดละติ ถึงไหนแล้วนี่ จ้า ใช่ค่ะ พี่ว่า เอ่อ ป้าประภัย พ่อเสมกลับมา ค่อยไปเอาใหม่นะคะ พ่อเสมมาหอดก่อน ให้สับปะรดตากแดดไว้อยู่นั่นก่อนแหละ ขาเชือก ขาเชือก สาวสวยกินไหม <laughs> ขอบคุณค่ะ ยังอยู่ให้กำลังใจค่ะ มืดบ่ค่ะ ป้าประภัยมืดไหม โอ้ย ลมก็เย็นไปตานอนดีแต่น้อ พี่ปีคือบ่นอนเว้นน้อ ถ้าเป็นแม่แม่รับแล้วเด้นี่ ชัดค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ต่ายเราก็ได้กินนะ ฟินมากเลยโน่น ยืนกินอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ คือหูปั๊บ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  เวลาได้กินของอร่อยของแซ่บนะคะ เด็กๆก็จะชอบมากๆ ถ้า ถ้านานๆได้กินครั้งนะคะ เขาจะกินแบบโอ้โห อย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ กูดอะ เสียงเขียวไหม กรอบกรอบเนี่ย โอ้แดดร้อนร้อนค่ะ เดี๋ยวอีกไม่นานพ่อสิมคงจะมาถึงนะคะ เดี๋ยวให้พ่อสิมมาถึงให้พักผ่อนก่อน กินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยจะพาไปเข็นสับปะรดมาไว้นะคะ กลัวว่าฝนจะมานะคะ เริ่มมืดมาอีกแล้ว ตั้งเข่ามาอีกแล้วฝน ในเวลากะสิมาโหลด เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นพายุนะคะ ก็แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านก็อย่าลืม ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่ามัวแต่ทำงานเพลินนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เหลือเยอะอยู่ค่ะ ป้าประภัย แซ่บอยู่ค่ะ พี่ปีวะ ต้นสับปะรดใหญ่ๆนะคะ กอใหญ่ๆผลตีดินออกเลยค่ะนี่ ดึงออกมาแล้วก็ตีตีตีให้ดินหลุดนะคะ ถ้าเอาซาเล้งไปเข็นก็คงจะประมาณ หกเจ็ดเที่ยวนะคะ แต่ตอนนี้แม่สมเอามาได้แล้วเที่ยวหนึ่ง แต่รอรอรถให้พ่อติ๋มเอาปิกอัพไปเข็นดีกว่า ได้มาครั้งเดียวเลย เดี๋ยวก็คงมาถึงแล้วล่ะค่ะ เออเสียงกินสับปะรดแม่กรอบแห้งพี่เนาะแซ่บหลาย นี่ พูดอะ พูดอะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอ่อแม่ค้าไก่ย่างไม่มาเลย ไม่เห็นเลยค่ะป้าประไพ หรือว่าเออหนูไปเอาหญ้าเพิ่งมาหรือเปล่าก็เลยไม่เห็นนะคะ เพราะว่าไปเอาหญ้าก็มาก็ถึงนี่ก็เที่ยงแล้วนะคะ ก็ไป เข็นสับปะรดต่อ ก็ไม่รู้ว่า ไก่ย่างมาหรือเปล่านะคะ สงสัยช่วงนี้แม่ค้าแกคงจะยุ่งๆนะคะแกอยู่คนเดียว ลูกหลานของท่านก็ ขายเหมือนกันนะคะขายไก่ย่างส้มตำเหมือนกัน แต่แม่อ้วน ท่านจะขึ้นรถมาหา ขายตามหมู่บ้านช้างนะคะ เฮ้ยเอาคักๆเลยฝนสิตกแห้งๆเลยจ้ะบัดนี้ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา เทลงมาแน่พอให้เขามีอยู่น้ำมีน้ำแน่ เขาสิตายแห้งอีกแล้วค่ะ บ่ได้น้ำมูลน้ำมูเขาบ่ถึงน้ำ เขาบ่ให้สูบน้ำ ก็รอแต่น้ำฝนนะคะน้ำจากเทวดานะคะ ส่งมาให้นะคะเราก็รอนะคะ ได้แต่รอนะคะ น้ำมูลเพิ่นบ่ให้เด้เนาะ เบ้ยว่าหันแดดบดบัดนี้แดดออกแล้วพี่น้องเอ้ยแดดจ้าเลย ดีที่ว่ายังมีลมนะคะลมพัดอยู่นะคะก็เย็นหน่อย อย่างเมื่อวานนี้ไปปลูกหญ้าตากแดดไม่มีลมสักหน่อยเลยร้อนก็ร้อนโอ้ย แต่ปลูกเสร็จแล้วล่ะค่ะสวนสองสวนแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะไถปลูกอีกหรือเปล่านะคะได้ยิน พ่อเสมว่าจะไถปลูกอีกอยู่ ต้นหญ้ามันห่างนะคะเวลาไปตัดน่ะมันตัดได้ช้าแล้วก็ หญ้ามันก็ไม่สวยมันเกิดห่างกันนะคะ อ่าเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะเดี๋ยวไว้ติดตามใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูว่าพี่ปีจะได้เดินเที่ยวหรือเปล่านะคะวันนี้นะคะโมเมนต์ฝนสิตกมาห้ำหัวสติ เฮ้อ โมเมนต์สิได้อยู่บ้านอีกสติช่วงค่ำนี่แม่ต่ายไม่ได้เดินหลายวันแล้วนะคะตั้งแต่มีพายุฝนมานี่ แม่ต่ายไม่ได้เดินออกกำลังกายหลายวันแล้ว ถ้าช้างเขาไม่ค่อยได้เดินนะคะเขาก็จะเครียด สวัสดีค่ะคุณพี่นิสาชน แสบอยู่ค่ะผุ่นกอบักใหญ่กินหมดแล้วสองกอละค่ะนี่ เล่มกินจนเบิดแสบแห้งที่เนาะ พอดีว่าต้นสับปะรดก็ไม่มีหนามด้วยนะคะก็กินได้โอเคเลยแซ่บเลยว่าสัน บางต้นก็มีหนามบางต้นก็ไม่มีหนามนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า